สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเปิดเซิร์ฟนะครับ Pocket Edition แบบโคโลนะครับ ซึ่งวิธีนี้คุณต้องได้ทำการเช่า VPS มาจากแอดมินแล้วก็มี ไอ พี Password Username ที่ได้มาจากแอดมินนะครับ พอได้มาแล้วคุณก็โหลดแอปตัวนี้มาครับ นี่ครับ Remote Desktop นะครับ ตามชื่อภาษาอังกฤษข้างบนเลยครับ พอเข้ามาแล้วคุณก็กดรูปบวกเลย กด Desktop Hostname ให้ใส่ ไอ พี ที่เราได้มานะครับ อย่างเช่น สองเก้าจุดแปดแปดจุดสองหนึ่งสามจุดห้าสี่ นะครับ แล้วอันที่สองจะเป็น ให้เราเลือก Administrator นะครับ พอเสร็จแล้วเราก็กด Save ครับ พอกดปุ๊บเราก็ได้หน้าตาแบบผมมานะ ให้กดเข้าไปเลยครับ กด Connect ครับ พอกดมาแล้วมันจะหมุนอย่างนี้นะครับ เข้ามาแล้วมันจะให้ใส่ password ที่เราได้มานะครับ ให้ใส่ตามที่คุณได้ พอเข้ามาแล้วนะครับ มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับ ซึ่งตอนแรกนะมันจะไม่มีไฟล์ Pocket Mine มานะครับ ให้เราไปโหลดมาจากนี่เลย Google Play เอ้ย Chrome นะครับ Google Chrome พอคุณโหลดมาแล้วทำการติดตั้งเรียบร้อยแล้วให้ลากมาหน้า เดสก์ท็อปหน้านี้นะครับ พอแล้วเสร็จแล้วกดเข้าไปเลย เข้ามาปุ๊บ มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ย ถ้าคุณโหลดมาเซิร์ฟอ่ะมันจะเปิดไม่ได้ คุณต้องไปหาโหลด ตัวนี้มานะครับ Pocket My เอ็ม พี จุด tar นะครับ ให้โหลดเวอร์ชันของ หนึ่งจุดสาม เอ้ย หนึ่งจุดหนึ่งสามจุดหนึ่ง มานะครับ ตัวที่คุณโหลดมามันไม่ใช่ตัวนี้ ให้คุณลบตัวนี้ออกครับ แล้วก็ไปโหลดตัวนี่ครับ ให้ให้ลบตัวนี้ครับ ก็ไปโหลดเวอร์ชันของ หนึ่งจุดสิบสามจุดหนึ่ง นะครับ ซึ่งลิงก์ผมจะให้ไว้ใต้ล่างนะครับ ลิงก์ตัวนี้เลยครับ พอเสร็จแล้วกด start ครับ คุณกดสตาร์ทแล้วมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ มันจะมีตัวหนังสือขึ้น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  แล้วก็พอปล่อยให้มันรันเสร็จ เราก็ลองเข้าย้อนกลับไปดูหน้านี้ครับ พอหน้านี้พอเรารันเสร็จ ตอนแรกผมไม่มีอันนี้นะ พอรันเสร็จมันจะมีอันนี้มาไฟล์พวกนี้มาพวก World Player ปลั๊ก plugin Play Bin อะไรอย่างเงี้ยครับ ตามนี้เลย คุณก็ลองไปเปิดดูนะ ลองไปเช่าดู แล้วก็ลองทำตามผมดูนะครับ ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายจนเกินไป ก็ลองไปทำตามดูนะครับ ตอนนี้ผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ชอบก็กดไลค์ ถูกใจก็กด Subscribe เพื่อติดตาม